ขอบคุณครับ ต่อไปท่าน นิสิตปนกลิ่นครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพและเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับ ผมนายนิสิต ปนกลิ่น วุฒิสภาจังหวัดพังงากลุ่มหก หมายเลขเจ็ดสิบสามครับ ขอติดตามเรื่อง ความคืบหน้าโครงการ ซุปเปอร์กระชังของจังหวัดพังงาและอันดามันครับ ขอ ซุปเปอร์ เพราะ การเพาะเลี้ยงขอสไลด์แผ่นที่สองครับ พื้นที่ที่จะเลี้ยงก็อยู่ที่จังหวัดพังงาอำเภอตะกั่วทุ่งตำบลหล่อยุงครับ ขอสไลด์แผ่นที่สองครับ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในซุปเปอร์กระชังโครงการดีที่จังหวัดพังงา มีอุปสรรคเริ่มต้นไม่ได้ ซุปเปอร์กระชังเป็นโครงการที่ส่งเสริม พัฒนาเขตเพาะเลี้ยงสัตว์ทะเลชายฝั่งครับ เพื่อรองรับ การใช้กระชัง ชนิดใหญ่พิเศษ ที่ถือเป็น โลกยุคใหม่ของการพัฒนาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำครับ ซุปเปอร์กระชังสามารถเลี้ยงพร้อมกับปลา หอยกุ้งปูปลาและปลิงทะเลได้ครับผมและสาหร่ายแล้วก็พืช สาหร่ายต่างๆแล้วก็สัตว์น้ำทุกชนิดครับ เพราะเป็นเหมือนกับชั้นปิ่นโต ที่ว่าชั้นบนเลี้ยงปลาชั้นล่างก็มีเป็นสัตว์น้ำต่างๆครับท่าน มีเทคโนโลยีที่ ให้คุณภาพโดย คุณภาพน้ำแบบทันที อากาศและอาหารโดยระบบ เอ ไอ สามารถควบคุม ดูแล ได้จาก ระยะไกลครับท่าน ช่วยลดความเสี่ยง ขาดทุน ให้กับเกษตรกร ด้วยการบริหารเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่หลากหลาย ตอบโจทย์ความเสี่ยง ของตลาด ทั้งในประเทศและส่งออก ในช่วงเวลาณตอนนี้ครับ แต่ ตอนนี้อุปสรรค ที่ทำให้เริ่ม ต้นไม่ได้คือ กรมประมง ยังไม่ได้ ประกาศให้จังหวัดพังงาและพื้นที่ใกล้เคียงเป็นพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ทั้งที่ ขบวนการสำรวจพื้นที่เสร็จสิ้นแล้วครับท่าน และมีผู้ประกอบการ ยื่นเรื่องติดตามในโครงการนี้ไปสองปีกว่าแล้วครับท่าน แต่ยังไม่มีความคืบหน้าในโครงการเลย ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งประกาศกำหนด เขตพื้นที่ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เพื่อให้ผู้ประกอบการรายใหม่ๆได้เริ่มทดลองซุปเปอร์กระชัง เพื่อ ยกระดับการประมงของไทยครับ เริ่มต้นสามจังหวัด พังงาภูเก็ตกระบี่ครับ ต้องการผลักดันให้กรมประมงและ ประมงจังหวัด เร่ง เดินหน้าส่งเสริมในความรู้ และ เข้าไปดูแล ชาวประมงในพื้นที่อย่างจริงจังครับ เพราะประมงไทยตอนนี้ดูแล้วมัน ไม่มีใครจะมาดูแลแล้วก็ล้าหลังเยอะครับท่าน ชาวประมงและเกษตรกรสัตว์น้ำของไทยถูกทิ้งไว้ อย่างเดียวดายขาด การดูแลและ ดูแลอย่างจริงจัง สาเหตุปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ประมงของเรา ย่ำแย่อยู่ เรื่อยๆ ก้าวไม่ทันโลก ทำประมงแบบเดิมๆเผชิญกับฟาร์มขาดทุน เพราะ เรา ยังล้าหลัง ใน ความไม่รู้ใหม่ๆ ที่จะนำมาพัฒนาและ ต่อยอดอาชีพและสร้างมูลค่าเพิ่มให้ กับสินค้าประมงของเราครับ เรายังล้าหลังเพราะ รายการสนับสนุนทาง เทคโนโลยีและ ช่วยลดต้นทุน เพื่อเพิ่ม ผลผลิตให้กับประมง และเกษตรกรด้วยครับ ถึงเวลาที่ต้องผลักดัน ใน ด้านการประมง ให้ประมงกรมประมงและประมงจังหวัดเร่งเดินหน้าส่งเสริมให้ความรู้ และดูแลประชา ชาวประมงในพื้นที่อย่างจริงจังด้วยครับ เพื่อ เร่งฟื้นฟูและยกระดับการประมงไทยให้แข่งขันกับ นานาต่างประเทศได้เพื่อสร้างรายได้ที่มากขึ้นและ ลดความเสี่ยงในการทำประมง อาชีพประมงของไทยด้วยครับผมขอฝากท่านประธาน ไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ